สวัสดีพี่น้อง มามาเชิญแซบเชิญแซบพี่น้องเออเชิญแซบนะคะเมนูยั่วน้ำลายใครหลายๆคนพี่น้องอืม อืม เดี๋ยว อืม เชิญแซบเชิญแซบมามา ฝากมาเด้อ พี่น้องตำมะยมนี่ต้องตำมัน เข้มข้นเนาะต้องตำให้มันได้เข้มข้นนะพี่น้องอืม ตำบ่เบิดได้เลยพี่น้อง ตำไม่หมดนะเก็บใส่ตู้เย็นไว้น้ำพี่น้องอืม วาย อืม มายั่วมาก ทำหน้าหวานๆหน่อยสิคะอืม แล้วยั่วคักอืม สุดยอด เลิศโพดโพนะฮะ เพื่อนๆตำแบบนี้แหละกินได้เยอะเพื่อนๆถ้าเฮาเอามาจิ้มมันเข็ดแข้วนะเพื่อนอืม มันเข็ดฟันเนาะตำแบบนี้ แทบจะไม่ได้ใช้ฟันเคี้ยวเท่าไหร่พี่น้องแค่กลืนกลืนไปเลยนะ อืม กัดนิดเดียวพี่น้องอย่าไปกัดหลาย กัดหลายมันเข็ดแขวพี่น้องอืม หูบอมันเข็ดแขว ขยันเด้อพี่น้องใครอยากได้เงินพี่มาก็ขยันเด้อ อืม อืม พี่น้องไม่ได้กินมาหลายปีแล้วนะ เมนูไม่ได้กินมาหลายปีแล้วเด้อ หาหกปีแล้วแหละพี่น้องบ่เคยได้กินหรอกมะยมเนี่ยไม่ได้กินมาหลาย นานจริง อยู่ไทยกินบ่อย อยู่ที่นี่ไม่ได้กิน นานๆกินทีแซ่บเวอร์ ดูตาซะก่อนนะแซ่บเวอร์